สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของการเล่น All Star จุดมุ่งหมายของเราก็คือการเป็นเทพเกม All Star มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า พี่มันมี quest เนื้อเรื่องด้วยนะ เอ่อ quest เนื้อเรื่องมันอยู่ตรงไหนอะ อี พี แรกมันมีแสงสีรุ้งให้เราตามไปใช่ไหม พี่ก็เข้าประตูกลมๆนั่นน่ะ ก็ไม่รู้ว่า quest เนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้ดูหน้าจอของเราก็จะมีเครื่องหมายตกใจ มีตรงคำว่า gift ไหนเราลองกดคำว่า gift หน่อยสิ อันนี้อะไร รางวัลรายวัน โอเคกด อันนี้เราสามารถกดเก็บเลยได้ใช่ไหมอะ โอเค แล้วเราก็มาดูที่งาน มันมีงานอะไรให้เราทำบ้าง เข้าถึงเลเวลห้า โอเค กด ตอนนี้เราจะทำ quest เนื้อเรื่อง แต่ก่อนที่เราจะทำ quest เนื้อเรื่อง เราก็ต้องหาประตูไปสู่ quest เนื้อเรื่องซะก่อน เวลยี่สิบห้า บวก ของเราเวลเจ็ด ไม่ใช่ quest เนื้อเรื่อง เอฟ รี คืออะไรหรอ ไม่รู้จักช่างมัน โอ้ มีคนขี่หมาด้วยอ่ะ อยากได้ มันอยู่ในเกมนี้ไหมอ่ะ เกมนี้มันมีหมาให้ เอ๊ะ ไปแล้ว เฮ้ย มีอะไรเกาะข้างหลังด้วยอ่ะ นี่คนนี้ คนนี้ก็มี ถ้าเราเล่นไปนานๆ ก็จะมีแบบนี้ให้เราขี่ใช่ไหมอ่ะ นี่ อันนี้รถไฟ โอ้ เราคงต้องหาตัวน่ารักน่ารักมาขี่แบบเขาแล้วแหละ อุ้ยตัวนี้มีปีก เขาบินได้ด้วย เอ้า หายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววัตถุประสงค์ของเราก็คือเข้าโหมดเนื้อเรื่องใช่ไหม เล่นโหมดเรื่องราว นี่เจอแล้ว เล่นโหมดเรื่องราว เข้าไปเลย กดวิ่งเร็ว โหมดเรื่องราว เขาให้เข้าประตู เอ๊ะเอ๊ะ select นี่เขาให้ select เลือกอะไรหรอ ให้กดไม่เข้าใจอ่ะ กด select เริ่ม เริ่มใช่ไหม สตาร์เสื้อ อ้าว โหมดเนื้อเรื่องเหรอ ทำไมมันรูปลักษณ์แบบเดิมเลยอ่ะ แบบเหมือนเกมแรกที่เราทำอ่ะ ปกติ extreme แล้วขอเล่นแบบ โห นามิของเราอ่ะ โหดแล้วต้อง อ้าว เอาเลือกไม่ได้เลยเหรอ เออ วางนามิเลย ต้องวางใกล้ๆ นี่ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า กดคูณสอง จะได้วิ่งเร็วๆ คูณสอง คูณสองมันอยู่ตรงไหนอะ อวตารสตุกร้านค้าเหรอ ขึ้นถัดไปใช่หรือไม่ดี เอาใช่ ฮะ ถ้าเรากดใช่ มันจะเคลียร์ให้เลยเหรอ อู้ตังเรามี สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท เราซื้อนารูโตะได้แล้ว นี่วางเลย เรารู้แล้วว่าเงินอยู่ตรงนี้ แต่ทำวิ่งเร็วมันกดตรงไหน ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ช่างมัน กดใช่ไหมหรือไม่ดี ถ้าถ้ากดใช่อย่างนี้เราก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมอะ ถ้ากดไม่เราจะได้ตังค์ เพราะฉะนั้นเราจะกดไม่ ตอนนี้ตังค์หกร้อยบาทเราต้องอัพนามินี่ รู้ไว้ก่อนขนาดเล่นวันเดียวนะ ก็เก่งขนาดนี้แล้ว ต่อไปหนทางการเป็นเทพของ All Star คงจะมาได้ง่ายๆอ่ะ สู้ๆนามิ เดี๋ยวจะอัพให้เวลสูงๆเลย เจ็ดร้อย ตังมีหกร้อย ไม่พอ ใช่หรือเปล่า หรือไม่ดี น้องๆแนะนำหน่อยดิ ต้องกดใช่หรือไม่ดีอ่ะ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย นี่ไง คูณสองตรงนี้ ต้องเสียตังค์คูณสาม อ๋อ กดตรงนี้เหรอ อ๋อ รู้เรื่องแล้ว อะไรบวกหนึ่ง unit เหรอ ไม่ไม่ดีกว่า เราจะเอาตังค์ เอ้ย วางนามิเพิ่มได้ นามิจอมโหด โหดมากเลยนะ วางเลยวาง นามิสู้เขานามิ เอ้า นามิ นามิไม่ตี นารูโตะตี นารูโตะไม่ตีอ่ะ ทำไมไม่ตี เอาเอาเอาโกคูโกคูตรงนี้ ตีตี เอ้า เขาทำไมไม่ตี เขาทำไมไม่ตีตัวนี้ เออลบสิบสี่เลย เขาทำไมไม่ตีอ่ะ ต่อไปมันจะไม่ตีเหรอ หรือว่าเราต้องหยุดเป็นคูณหนึ่งคูณหนึ่งดู นี่ไง คูณหนึ่งมันตี ลองกดคูณสองดูถ้าไม่เชื่อ เอ้า มันก็ตีให้อยู่ เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่ตีอ่ะ อืม สงสัยมันคงบั๊กแหละ โอ้คูณสองนี่ตีเร็วมากเลย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตังค์ เอ่อ นามิมันสามารถเอา เอาได้หลายๆตัวใช่ไหม นี่ ใครจะสู้เราได้ ไม่มีใครสู้เราได้แล้วแหละ อู้ตังตังขึ้นเร็วมากเลยทุกคน อันนี้โหมดเนื้อเรื่องนี่ก็คือตังขึ้นเร็วมาก ฮูฮูฮูต่อไปเวลเราอ่ะ คงจะตันแล้วแหละ ว่าแต่เวลตันเวลที่เท่าไหร่อ่ะ ตังตังได้เยอะ ตังได้เยอะมากเลย อัพ max แล้วนามิของเรา max แล้ว อัพอีกได้ไหมอะ ได้ ไหนลองกดใช่ดูดิ เราจะได้ตังค์ไหม อู้ อู้ ได้ตังค์อะ เมื่อกี้เราต้องกดใช่ใช่ไหม เราต้องกดใช่ นี่ใช่ไปเลย นารูโตะ up up เลย โกคูยิง ไม่ไม่เอาช้าๆหน่อยสิ ช้าๆไม่นะ นามิ อุ้ยไม่ทัน ตีไม่ทันแล้ว ถ้าไม่โหดจริงนี่ก็คือห้ามกดคูณสองใช่ไหมเนี่ย ปามีดเร็วๆเลย ปาให้โดนสิ ไม่ใช่ปาแต่ลงพื้น โกคูนี่ ถ้าอัพเต็มนี่เขาจะโหดแค่ไหนกัน อู้ นารูโตะเขา เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาเดินมาตรงนี้ได้อะ ตูม เย้ เคลียร์เสร็จแล้ว ง่ายๆอ่ะ ได้ผู้มีเงิน ซีมอน เนี่ยเนี่ยทุกคนไม่เข้าใจว่า อ่า ที่เด้งขึ้นหลังจบเกมเนี่ย ตัวนี้ที่เราได้ใช่ไหมอ่ะ เราจะไปดูที่ไหน แทนแทนและแล้วก็เวลเก้า ตรงนี้คืออะไร อันนี้เพชรใช่ไหม อันนี้ตังที่เรามี อันนี้เพชรสีรุ้ง เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวน้องๆก็บอกใต้คอมเมนต์พี่เหมือนเดิมนั่นแหละ ไอ้เพชรพวกนี้มันใช้ยังไง แล้วมันมีน้องคนนึงบอกว่า พี่ให้หาบูม่ามาเล่น แล้ว แล้วมันหายังไงอะบูม่าเนี่ย มีเพชรตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ไม่ใช่เรียกเหรอ นี่ไง สุ่มนี่ใช่ไหม กดเลย โอ้ การประท้วง เราจะใช้ให้หมดเลย ได้ตัวเดิม อู้ ของว่าง ทุกคนถ้าขึ้นแสงสีทองอย่างเงี้ย แสดงว่าของดีไหมอะ แสงสีเหลืองอะ ไหนดูสินค้าคงคลัง อู้ น้องเวลสาม เออ เท่าโกคูกับนารูโตะเลยนี่หว่า โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ถึงเกมนี้จะไม่ค่อยมีคนดู แต่พี่ก็หวังว่าจะตั้งใจให้เวลสูงที่สุด แล้วก็กลายเป็นจะกลายเป็นคนที่เล่นโหดที่สุดในเซิร์ฟคอยดู โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ